สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแมงค่ะ วันนี้เช้าวันนี้ที่บ้านนาของป้าแมงนะคะหมอกเต็มเลยค่ะวันนี้นะคะ มีหมอกเต็มเลยนะคะเช้าตรู่นะคะ วันนี้ค่ะ ป้าแมงก็จะ ให้ท่านผู้ชมนะคะดูหมอกนะคะที่บ้านนาของป้าแมงนะคะ หมอก หมอกหนาแน่นเลยนะคะดูที่สวนนาของป้าแมงนะคะ อันนี้เป็นทุ่งทุ่งนานะคะ นาที่ หมอกเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมหมอกเต็มเลย หนาวแล้วนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดู หนาวแล้ว หมอกก็เต็มเลย ได้ยินเสียงตามสายไหมคะที่หมู่บ้านตรงนู้นนะคะข้างหน้า จะมีหมู่บ้านหนึ่งตอนเช้าๆนะคะจะมีเสียงตามสายนะคะ จาก น่าจะเป็นที่ทำการนะคะของกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเสียงตามสาย บ้านนาของป้าแมงค่ะเช้านี้ <laughs> มาพาท่านผู้ชมนะคะดู หมอกหนาแน่นนะคะที่บ้านนานะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชม แล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับป้าแมงตลอดมาค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจ กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะให้กับป้าแมงเสมอมานะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากนะคะป้าแมงก็ขอจบ คลิปนี้นะคะไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกด ไลค์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ